คนคนคน คุณ กอไก่สระอากอไก่ โอ้ยจะให้ลุงอ่านว่าไง ลุงก็ไม่กล้าออกเสียงแบบเนี้ย <laughs> ก็แค่ชื่อ นะ ตั้งขึ้นมาตัวเองนะ แค่นี้มันก็ปวดหัวหัวปวดแล้วทีนี้ ใช่ไหมฮะ แค่ตั้งชื่อตัวเองเนี่ย มันเป็นมงคลที่ไหนแล้ว <laughs> ใช่เปล่าเพ่ แม้ว่าชื่อจะเป็นสิ่งสมมุติก็ตามที นะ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  โอ้ย ชื่อให้เรียกขานหรือว่าสรรพนามเนี่ย ใช้เป็นของกลางในการแลกเปลี่ยนให้มันเป็นมงคลมากกว่านี้ไม่ได้ใช่เลย ไม่รู้ว่าแค่เปลี่ยนชื่อเนี่ย จากคนคำว่ากากเนี่ย มันเป็นอะไรคนอะไร คน คน คนดีได้ไหมเนี่ยมามันก็เป็นมงคลแล้วเนี่ย หรือว่าคน อะไรล่ะ คนพิสดารยังว่าได้ ผมว่ามันน่าจะดีกว่าคำว่ากากนะ เอานะ แค่เปลี่ยนเท่านั้นเองนะครับ นะ เปลี่ยนแล้วก็ใส่ไปเถอะ ชื่อเดิมๆเนี่ยครับ นะ ในคนกากคนกาก เป็นคนเก็บได้ไหมอ่า เป็นคนเก็บเก็บอะไรทีเนี้ย อ่าเก็บของดีเก็บของไม่ดีเอาไว้ส่วนตัวอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ หรืออะไรอีกอะ กาก เก็บ คนอะไร นะ หลีกเลี่ยงคำว่ากากซะเพราะว่าเป็นคำที่ไม่เป็นมงคล เปลี่ยนให้เป็นมงคล คิดหน่อย ไอ้แค่หัวปวดปวดหัวเนี่ย เชื่อขนมแม่ยายกินได้เลย หายขาดแน่นอนหรือจะให้ดีฟังเสียงลุงกิ้งเดียว เชื่อขนมแม่ยายกินได้ก่อนเลย รองรับรับรอง หายปวดหัวแน่ๆครับท่านจบข่าวครับ